สวัสดีครับ ผมอิศราที่ดินสินเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงใหม่ ครบทุกองค์ประกอบ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียง ห้าร้อย เมตรครับ เป็นที่ดินติดคลองพรหมณี เหมาะกับการสร้างบ้านพักตากอากาศ เพราะห่างจากกรุงเทพเพียง หนึ่ง ชั่วโมงเศษๆเองครับ ลองดูภาพมุมสูงกันนะครับ ธรรมชาติสุดๆครับ การเดินทางสะดวก อากาศดี บนเนื้อที่ สอง ไร่ ถนนในโครงการกว้าง สิบหก เมตรครับ ลำรางรอบโครงการเนี่ยมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี ที่ดินพัฒนาสมบูรณ์ ถมแล้วครับ บดอัดอย่างดี ล้อมรั้วคอกม้า และขุดบ่อน้ำขนาด ยี่สิบ เมตร คูณ ยี่สิบ เมตร ให้ฟรีนะครับ ลองชมรอบๆโครงการกันครับ สนใจเป็นเจ้าของที่ดิน เงื่อนไขไม่ยุ่งยาก หรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม โทรหาอิศราได้ตลอดครับ ผมอยู่ที่ดินทุกวันนะครับ ขอบคุณมากครับ